สวัสดีครับพบกับนายศิลปะนะครับในเกม Line Rangers ครับผมตอนนี้ก็อยู่ใน ID หลักนะครับ บินดุของ ID หลักเนี่ยเลเวล160วันนี้เราจะไปกินกบแดง9ดาวกันครับ ก่อนที่จะไปกิน ไปรับกบ9เพิ่มก่อนกดที่จุดแลกเปลี่ยนครับ หลังจากที่เราทำ quest รายวันมา ตรงนี้สามารถแลกได้นะครับผมเอาละ นี่ ผักฉลอง 11.5 ปีนะครับ ได้จาก part นั่นเอง ทำ quest รายวันนะได้ทุกวันได้ทุกวันแล้วก็เอามาแลกนี่นะครับวันนี้จะแลกกบ9ก่อน350ผักนะครับใช้ผัก350แลกกบ9ไปแล้วนะครับผม แล้วแต้มยังเหลืออีก300จะแลกหมวกเลยดีไหม แลกไปเลยแล้วกันครับเอาหมวกไปด้วยอะ จืบ ผักเหลือ0ครับ <laughs> ผักฉลอง 11.5 ปีเหลือ0ไม่เป็นไร ค่อยเก็บใหม่แล้วแลกของรางวัลเพิ่ม นับกบ9กันครับเพื่อนๆ เดี๋ยวนี้เรียงสวยๆก่อน1 2 3ที่เหลือคือกบเขียวโอเคครับ กบแดง9ดาว ขึ้นเอ็นเล็กๆอันนี้คือตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเพิ่มเข้ามานะครับณตอนนี้มีกบ9อยู่3ตัว ผมจะเอาทั้ง3ตัวนี้ยัดให้บินดุนั่นเอง ไอตัวสุดท้ายคงรอปีใหม่ ไอตอนแรกอ่ะผมก็คิดว่าเดือนนี้ จะแจกสัก2ตัว3ตัวที่ไหนได้ตัวเดียวหรือเปล่า ได้มาตัวเดียวนะครับผมโอ้โห จัดไปวัยรุ่น ไปดิ ยังไง มันสามารถขยายได้ถึง175นะเลเวลอ่ะ พอกินไป3ตัวนะครับขยายตัวละ555นั่นเอง บวก3ตอนนี้บวก3นะครับบินดุของผม กบเขียวมีเท่าไหร่เดี๋ยวจะกินให้เกลี้ยงเลยครับ อ้าวหมดแล้ว ขาดอีก10เวล จับตัวจุติมาเยอะเพื่อนๆเอ๋ย ตอนนี้165นะครับต้องการอีก10เวลนั่นเอง หาตัวจุติแป๊บหนึ่งเลือกจุติครับ เอาละ มา ตัวจุติเอาแบบว่าเรียงแร่ธาตุดีกว่า ไอตัวไหนที่ซ้ำเยอะๆนี่ไอ ตัวนี้ไอ้นี่บวก2นี่ครับโยนไปแบบบวก2ขึ้นแบบนี้นะฮะ จี๊ดๆเลยตัวไหนเฟี้ยวๆเดี๋ยวนี่ไอ้นี่บวก2นี่ทำไว้แล้วครับ โยนลงไปโซนบวก2เลเวลจะพุ่งขึ้นไวครับผม โยนลงไปครับซอลแทงกุครับผม ไอ้นี่อ๋อยังไม่ได้บวก2หรือว่านี่อ่ะ เอากินไปก่อน ไม่พอก็ช่างมัน เอาเท่าที่พอยัดได้นะครับผม1 2โยนลงไป ไอ้นี่บวก2รอแล้วโยนลงไป ซีซี่โยนลงไป เอานี่โยนลงไปเอาไป170แล้วครับ ขาดอีก5เวลอ่ะ ขาดอีก5เวลครับเพื่อนๆ โซแทงกุโยนลงไปลูก โซแทงกุ โยนลงไป โยนลงไปโยนลงไป กินมังกรฮะ ยังไงต่อยังไงต่อ โอ้ จะเกลี้ยงแล้วว่ะ โอ้เพื่อนๆเอ้ย ยิง2ตัวไปก่อน โยนลงไปเรื่อยๆครับ ไอ้นี่ยัดรวมกันสักนิดนึงดิ1 2 1 2แบบนี้นะครับ เราค่อยเอาไปให้บินดุกิน ออกมาลูก บินดุ กินเข้าไปลูกโอ้ย เกือบหมดแล้วตัวจุติผมเกลี้ยงแล้วฮะ เฮ้ยตัวนึงคาร่าอโลนเหรอ บอส เซนทอร์ครับ มีตัวอะไรเหลือๆบ้าง น่าจะแค่นี้มั้ง หมดแล้วตัวจุติเหลือตัวธรรมดาเดี๋ยวตัวธรรมดายัดต่อครับผม ตัวธรรมดาเอาละไม่เอาจุติแล้วฮิไม่จุติ มาโอ้ อันนี้โซนเดนจิ โซนเดนจิบานเลย ไอตัวที่เราเปิดได้ซ้ำๆมานะครับ ที่ไม่ค่อยได้ใช้ก็โยนลงไปครับผม น่าจะได้อยู่นะ เปิดพวกตั๋ว 11.5 ปีมานะครับมันได้ซ้ำมาเยอะแยะเลย อันไหนไม่ชอบอันไหนมีแล้ว โยนไปเลย โยนทิ้งลงไปครับผม เดี๋ยวก็ตันเดี๋ยวก็ตัน ใกล้แล้วครับใกล้175แล้วฮะ อีกนิดเดียวฮะ ใกล้แล้ว ปลาบินใช่ไหมเนี่ย เจมลงไว้ อีกตัวเดียวครับ N โอเค จำแจมจำแจม เลเวล175ครับ ระยะเวลาที่สร้าง Ranger ใหม่ 6.6 วิ สวยงามสวยงาม ไป ออกไปดูครับผม บินดุบินดุ ตอนนี้เป็นร่าง 9 ดาวนะครับผม Ranger ธาตุแสงตัวบิน เป็น Ranger สายความว่องไวนะครับผม บวก3เลเวล175เกียร์พาเพื่อนๆไปดูเกียร์ก่อนเลย เกียร์ชิ้นแรก ปืนพกของคิซากิ option ผมจะเลือกเป็นพลังโจมตีกายนะครับ รองเท้าช่องกลางรถแร่ รองเท้าปีกเมฆครับ ยอดนิยม หมวกคล่องตัวลีโอนาร์ด อันนี้ใช้รถแร่ไปก่อน ใช้รถแร่ใช้รถแร่ ความเร็ว อันนี้ความเร็วการเคลื่อนที่ n% นะครับ เมื่อมัน buff ตัวเองนะครับ เนี่ย เพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่นะฮะ เพิ่มเข้าไปอีก 39% เลยเนี่ย ก็บินเร็วอยู่นะ เสริมจากเดิม 20% อ่ะ เร็วอยู่กลายเป็น 59% เฟี้ยว เอาละเอาใส่เกียร์แบบนี้ไปก่อนนะครับ น่าจะตึงดีอยู่ เอาแล้วนี่หมวกกบนะ หมวกคล่องตัวลีโอนาร์ดนะครับผม อ่ะไปเดี๋ยวผมจะจัดทีม ไปตะลุย PVP ให้ดูนะฮะว่ามีตัวอะไรบ้าง เอาละ เล่นบินสไตล์พี่อาร์ต ท่านโยมลงไป หัวโล้นไอ้นี่อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ นายอำเภอนายอำเภอ บาเรียสมบูรณ์แบบนะครับเล่นคู่บิน ได้ความสามารถต้านหยุดด้วยเท่ แล้วผมจะยัดตัวนี้ลงไปอีกตัวหนึ่งครับ นี่ ซากุระมิกุ ความสามารถครับ เฮือกสุดท้าย ถ้าแบบว่ามันใกล้จะตุยอะนะมันจะแบบว่าเป็นอมตะเลย5วิอะไรประมาณนี้ ใช้ลงไปตัวหนึ่งแล้วกัน โอ้ล่างโคนบาเรียสมบูรณ์แบบ5วินะครับสำหรับท่านยม แต่ว่าไม่มีการหยุดเฉยๆ ใช้4ตัวพอใช้4ตัวนะเพื่อนๆดูนะ เกียร์แบบรถแร่แบบหันหรือโหดเลยนะครับ นี่คือเซตตัวบินเซตบินของผมนะครับผม เกียร์ฟรีผสมเกียร์ลดแร่ ลดแร่3จุดเลยนะ ไอ้นี่ตัวบินผมก็ลดแร่3จุดเหมือนกันเอาแบบใช้แร่น้อยๆเลยอะ เพราะว่ายุคเนี่ยมันเพิ่มแร่กันเยอะนะครับผมเพิ่มแร่ 1,000 แทบจะทุกทีม ผมใส่ลดแร่3จุดทุกตัวเลยครับลงไป4ตัวนี้นะฮะ เอาละพาเพื่อน ไปดู พาเพื่อนๆไปดู อันดับแรกเลยนะครับถ้าเราเล่นตัวบินเนี่ย เราจะเอามาฟาร์มตัวบินมันไม่สามารถฟาร์มป้อมได้นะครับ มันไม่สามารถนะเดี๋ยวผมจะเล่นด่านสัก300แล้วกัน จัดไว้ทีมหนึ่งไป ให้เพื่อนๆดูการบินก่อนนะ ผมจะปล่อยตัวบินออกไปนะครับ ดูแร่ตัวบินก่อนไอ้ดูแร่ทั้งทีมเลยดีกว่าดูแร่ทั้งทีมเลยนะครับ ไม่ถึง100ทุกตัว เหมือนแร่ฟรีอ่ะ เอาละผมจะเปลี่ยนจากทีมพื้นดินนะครับกลายเป็นเล่นตัวบินแล้วนะ คนไทยคนไหนนะครับที่ไม่ใส่กันบินนะครับพี่อาร์ตพร้อมจิกป้อมเสมอ ขอเตือนไว้ก่อนนะ นะเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูช็อตนี้นะ ถ้าเกิดว่าเราเอาตัวบินมาฟาร์มเห็นปะ มันไปจิกป้อมไม่ได้นะครับป้อมในด่านฟาร์มมันไม่สามารถจิกได้นะครับเห็นปะ โยนของลงไปมันจะมีโล่ป้องกันป้อมอยู่นะครับเห็นปะ ไม่ได้แต่ถ้าใน PVP ตัวบิน สามารถจิกป้อมได้ มันโจมตีป้อมได้อะ ยันเอ็นเลย เอาละทีนี้พา เพื่อนๆไปดูกัน ใน PVP ครับจะสนุกมากน้อยเพียงใดนะครับผม เอาแล้ว ตัวบินขั้นสุดของพี่อาร์ตความสามารถ อันนี้มันร่างโคลนเลยนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีบินดุ แนะนำเลยร่างโคลนเฟี้ยวฟ้าวฮะ ถ้าได้เฮือกสุดท้ายก็ได้ดีดี ก็ดีดี ไม่เป็นไร เอาอันนี้แหละ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลุยเลยลุยเลย มาครับ PVP จะพาเพื่อนๆไปดูนะครับผม เพื่อนๆหลายคนคงมีบินดุกันอยู่แล้วนะ คงมีบินดุกัน เล่นบ้างแล้วนะครับสำหรับคนที่มีนะลองใช้แนวทางนี้ดูนะฮะ ลดแร่3จุดถ้ามีเกียร์ดีๆก็จัดไป เจอแล้วครับทีมที่ไม่ใส่กันบิน ขอตีนะครับคนไทย ID หลักผมจะเปลี่ยนไปเล่นทีมบินแล้วใครไม่ใส่กันบิน โดนหมด ไปฮะ พื้นดินมันโหดไป เปลี่ยนมาบินเลยครับผม ลดแร่3จุดทุกตัวรวมถึงตัวบินด้วย ดูซิว่าจะเป็นยังไงนะฮะ เนี่ยทีมฝั่งตรงข้ามเขา เพิ่มแร่ตึงๆเลยนะเพิ่มแร่แดงๆเรานะฮะ เนี่ย ตัวบินผมจิกป้อมแรงอยู่นะ อัพมา3กบอุ้ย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  เกือบแล้ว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 อัพมา3กบนะครับ อัพมา3กบนะครับเห็นปะ ก็ได้อยู่ โอ้โหนี่แดง4ตัวเลยเนี่ย เจ๋งแจ๋วเจ๋งแจ๋ว เราไม่สนเกียร์เลยเราไม่ต้องไปสนใจเกียร์จะโหดมากน้อยเพียงใดเจาะมืดเจาะแสง ไม่เป็นไรไม่กลัว ขอแค่เขาไม่ใส่กันบินก็พอ คือแต้มฟรีของเรา ไปต่อฮะ เจอแล้วครับทีมที่ไม่ใส่กันบิน ทีมนี้น่าจะตึงอยู่นะ ลองส่องเกียร์ดูไหม เกียร์ตึงไหมล่ะอัปเกรดธาตุรองเท้ามืดนะครับผม โอ้ ไม่กลัวเพราะว่าไม่มีกันบิน ลุย4ตัวเฟี้ยวฟ้าวครับ ไปเด้ ชื่อ กด auto คูณ2ไปนะครับพอศัตรูมาหน้าป้อมเราเอาคูณ2ออก เพราะเดี๋ยวเรากด item ไม่ทัน ลุ้นตัวบินไปครับตัวบินไปจิกป้อมแล้วครับผม ปล่อย auto เลย สบายสบาย จิกป้อมไปลูก นี่ถ้า max จะจิกแรงกว่านี้ ถ้า max จะจิกแรงกว่านี้ แต่แค่นี้ก็เฟี้ยวแล้วล่ะบวก3นะครับบินดูบวก3เดี๋ยวออกไปดูดีว่ามัน damage เท่าไหร่ไป มันก็จิกแรงอยู่นะ บวก3เนี่ย4,800,000โจมตี4,800,000ครับผม โอ้โหดูเกียร์อีกทีฮะนายอำเภอนะครับผม ยมนะครับลดแร่3จุดไป ซากุระมิกุครับ มาลุยกันต่อ เจอแล้วครับ ไม่ใส่กันบิน ไปดิ4ตัวเฟี้ยวฟ้าว ถ้าได้คุณหนูมานะ ผมเอาท่านโยมออกเลย นายอำเภอยืนกับคุณหนูเลย บาเลียสมบูรณ์แบบ7วินะครับผม หรือว่าไม่เอายมออกก็เอาซากุระมิกุออกก็ได้ ได้หมดครับหรือว่าจะใส่5ตัวเลยก็ได้ <laughs> ลดแร่3จุดบนทุกตัวเอาทำไม ตัวบินเราตุยวะ มันโดนเสามืดเล่นงานเหรอวะเนี่ย งานเข้าแล้วครับโดนแร่แดงๆครับผม เอาหน่อยลูก เยี่ยมเยี่ยม เรียบร้อย บินยันตามมาบินยันตามนานน่ะ <laughs> ถ้ามีเวลาเล่นดีๆนี่บินยันตำนานเลยนะใครไม่ใส่กันบินโดนหมดอ่ะ เจออีกทีมนะครับไม่ใส่กันบิน แต่เป็นคนไทยขออนุญาตตีนะครับ ไปเด้ คุณครูนันโดครูนันโด เหมือนโรนันโดนะ ครูนันโด เอาละ ไปตัวบินเราซิ่งไปจิกป้อมแล้วครับ เอาคูณ2ออกเหลือ auto ไว้ปล่อยเลย ถ้าเกิดว่าบอทเขาใช้พายุนะครับให้เรารีบกดอมตะหรือว่าจับน้ำแข็งก็ได้นะเรารีบพัดกลับทันทีครับผม ถ้าเราไม่พัดกลับอ่ะหรือว่าเราไม่กดไอเทมน้ำแข็งหรือโล่ ทันเวลานะป้อมเราระเบิดเลยนะผม เราต้องรอจังหวะ การใช้ไอเทมแก้กันดีๆนะ คอยแก้ทางกันนะครับผม เจออีกแล้ว หวาน ลุยไม่ใส่กันบิน ไม่ใส่กันบินใช่ไหม แต้มฟรีครับแต้มฟรีมาแล้วฮะ คูณ2ไปออโต้คูณ2เอ้ยเขาจะมาหน้าป้อมแล้วนะครับเอาคูณ2ออกครับผม ค่อยๆบินไปนะบินดุ ใช้ skill แล้วก็บินไปเลยครับด้วยความเร็ว 59% นะครับผม บินไปด้วยความเร็ว 59% ถ้ามีเกียร์เพิ่มความเร็วอย่างหมวกคล่องตัวกบอ่ะ หมวกกบ8ดาวอ่ะก็ดีนะ ป้อมเราเลือดลงเล็กน้อยแล้วฮะ ยังไงวะเนี่ยเหลือ60กว่าแล้วครับ ผมจะต้องกดโล่อมตะไหมเนี่ย กำลังจะกดโล่เลยแต่ตัวบินผมจิกแรงอยู่ โอ้โหเฟี้ยวฟ้าวครับเล่น5รอบชนะ5รอบเลยฮะ เอาละวีคนี้จะบินทั้งหมดนะครับ ขออภัยคนไทย2ท่านด้วยนะครับพี่อาร์ตีไป วันหลังใส่กันบินนะลูกพี่จะได้ไม่ตี เอา ID หลักมาเล่นบินเลย เป็นแนวทางให้เพื่อนๆแล้วกันใครที่อยากเล่นตัวบินนะครับ อันดับแรกเลยหาตัวบินดีๆมาสักตัวหนึ่งบินดุนี่ก็ได้ ดีที่สุดในเซิร์ฟลองลงมาก็อลิสบินนะครับ ต่อไปหาไอ้ตัวนี่บาเรียสมบูรณ์แบบนะครับ7วิแบบนี้ให้ได้มันจะมีนายอำเภอกับคุณหนูนั่นแหละ คุณหนูผู้ร่ำรวยนะเอาอันไหนก็ได้เรามีอันไหนเราก็ใช้อันนั้น ตัวนี้ก็เฮือกสุดท้ายจะใส่ไปก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่เรานะครับ ยุคนี้เป็นยุคแห่งการเพิ่มแร่ 1,000 ผมลดแร่3จุดเลย ใส่ลงไปเลย4ตัวรวมถึงตัวบินด้วยเฟี้ยว โอเคครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับบ๊ายบาย